สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ แนวทางหวย งวด 1 พฤศจิกา 63 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เรามีทั้งหมด 16 ชุด และก็มีตัวเลขที่คาดว่าจะมาหลักสิบหลักหน่วยบนล่าง บนหรือล่าง อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีตัวเลขอยู่ 6 ตัว แต่เลขที่มันชนกันคือเลข 2 เลข 2 อาจจะมีสิทธิ์มาแบบ เยอะมาก เลข 2 น่าจะมีสิทธิ์มาแบบค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นใน 16 ชุดนี้ ถ้าเราจะซื้อติดที่มีเลข 2 ก็น่าจะมีอยู่แค่ 4 หางนะคะ เราก็ลองเสี่ยงๆกันดูนะคะ ไม่ต้องเล่นเยอะค่ะ เล่นแค่พอขำๆ เล่นแค่พอได้ลุ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาย้อนดูงวดที่ 16 ตุลานะคะ ว่าตัวเลขของเรา ตัวเลขก็จะคล้ายกันกับ จะเหมือนกันเลยนะคะ กับเลขตัวเลขชุดที่งวดที่ 1 พฤศจิกายนนี้ แต่ว่าตัวเลขที่คาดว่าจะมาหลักหน่วยของเราไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมีย้อนให้ดูนะคะ นี่นะคะ หวยงวดที่แล้ว ตัวเลขอาจจะเหมือนงวดหน้านะคะ เหมือนงวดที่ 1 พฤศจิกา แต่งวดที่ 16 ตุลาของเรา เห็นไหมคะ ตัวเลขที่คาดว่าน่าจะมาหลักสิบหลักหน่วยบนล่าง เข้าทั้งหมดเลยนะคะ ข้างบนก็คือ 051 คือมันชนกันที่เลข 5 5 ก็มาจริงๆนะคะ มา 51 แล้วก็ข้างล่าง 38 ซึ่งเข้าหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาดูงวดวันที่ 1 พฤศจิกา เราอาจจะมาดูที่หลักเลขที่คาดว่าจะมาหลักสิบหลักหน่วยของเรา เพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางก็น่าจะได้นะคะ ลองมาดูนะคะ นี่ เลขที่คาดว่าจะมา 10 หน่วยของเราก็จะมี 0 มี 1 มี 0 มี 0 มี 1 มี 2 และมี 9 มี 2 มี 5 มันชนกันที่เลข 2 เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเพ่งเล็งไปที่นี่นะคะ มี 1 2 4 2 7 2 และ 0 2 หรือถ้าหากว่า เพื่อนๆจะชอบ 2 อะไรก็ลองจัดดูนะคะ แต่คือควรซื้อที่มีติด 2 ไว้ มันจะได้มีลุ้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ